เมื่อคืนถ้าหลายคนมีโอกาสมอนิเตอร์หรือว่าติดตามการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในตลาดโลกก็จะเห็นได้ว่าผันผวนอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็เราเห็นราคาหลุดจาก หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์กลับลงมาอีกรอบนึงเดี๋ยววันนี้มาประเมินสถานการณ์การภาพมันจะเปลี่ยนหรือไม่จะมีปัจจัยอะไรเข้ามาส่งผลบ้างราคาลงมาแบบนี้ซื้อได้แล้วหรือยังบาทที่เคยแข็งจู่ๆก็กลับมาอ่อนคือกลายเป็นสถานการณ์มันพลิกเร็วมากค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนจะไปคุยกับนักวิเคราะห์นะคะเรามาดูราคาเช้านี้จากการประกาศของสมาคมค้าทองคำกันก่อนค่ะทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะคะราคาขายหลุด สามหมื่น นะคะขายออกที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ทองรูปพรรณขายออก สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะรับซื้อ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเก้า บาท สี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ คุยกันเป็นประจำทุกวันอังคารนะคะกับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภาผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากทางบริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สอยู่ในสายแล้วพี่เก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับทองคำคะดอลลาร์แข็งเหรอคะทองเลยกลับมาเจอแรงขายอีกรอบหนึ่ง
ก็ก็มีส่วน
ฮะ
นะคะมีส่วนจริงๆทองก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะขึ้นมาสี่สัปดาห์แล้วก็ต้องบอกว่าจาก
ฮะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์เนี่ยก็ขึ้นมากว่าหนึ่งร้อยดอลลาร์แล้วแรงเทขายเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
อืม
ดอลลาร์แข็งด้วยกังวลว่าความต้องการทองคำจากจีนเนี่ยอาจจะลดลงนะคะเขาคงคงอาจจะมีสองประเด็นนะคะเดี๋ยวพี่เก๋ขยายความประเด็นแรกก่อนคือดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนี่ยก็อาจจะแบบเป็นประเด็นก็ยังกังวลว่าเอ๊ะเฟดจะเร่งปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะก็อาจจะเป็นความเห็นจากเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านบอกว่าก็คงอาจจะยังต้องเร่งปรับดอกเบี้ยอย่าง
อืม ค่ะ
ประธานเฟดสาขามินนีอาโพลิสสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวสิ้นปีดอกเบี้ยควรจะต้องประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะหลักๆสัปดาห์นี้นักลงทุนก็เลยจะรอดูการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดในคืนวันพุธนะคะก็จะทราบรายละเอียดมุมมองของเจ้าหน้าที่เฟดเกี่ยวกับนโยบายการเงิน นะคะในอนาคตที่อาจจะละเอียดมากขึ้น ประชุม ประจำปีที่แจ็คสันโฮลเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็คงคงอยากจะตามว่าเจอโรมพาวเวลประธานเฟด จะมีการพูดอะไรเกี่ยวกับนโยบายการเงินหรือเปล่านะคะก็จับตามองอยู่
ค่ะ อืม
ถามว่าณตอนนี้ตลาดประเมินอย่างไงนะคะประเมินว่าเดี๋ยวการประชุมเดือนกันยายนเนี่ยโอกาส หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ยังยัง มุมมุมมองว่าอาจจะไม่ขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกสองครั้งที่เหลือพฤศจิกขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ธันวาขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้อันนี้คือมุมมองของตลาดเดี๋ยวต้องดูของเจ้าหน้าที่เฟดจะให้ความเห็นกันอย่างไรนะคะส่วนประเด็นที่สองเรื่องความต้องการทองคำจากจีนนะคะเพราะว่าก็เมื่อวานก็อาจจะเห็นสองสองประเด็นว่าจีนลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ตัวเลขข้อมูลเศรษฐกิจออกมาอ่อนแอนะคะ
ค่ะ อืม
พี่เกดย้อนไปถึงถ้าเกิดเป็นความต้องการทองคำจากจีนไตรมาสสองยอมรับว่าลดลงไปนะคะลดลงไป
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อเราก็ถ้าเป็นอัปเดตอัปเดตของเดือนที่แล้วเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะ คือถ้าดูดูจากค่าพรีเมียมค่าพรีเมียมคือ ที่ขายทองในใน local นะคะเทียบกับไอตัวที่เขาขายใน spot เนี่ยค่าพรีเมียมเพิ่มขึ้น ค่าพรีเมียมเพิ่มขึ้นสะท้อนให้เห็นว่าความต้องการทองคำจากจีนเนี่ย เพิ่มขึ้นนะคะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้น
อืม
แล้วก็ข้อมูลจากถ้าเป็นกองทุน อี ที เอฟ ทองคำนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะสิ้นสิ้นเดือนกรกฎาคมเขาถืออยู่หกสิบหกตัน นะคะอาจจะเห็นข้อมูลที่หกสิบหกตันมันเยอะไม่เยอะนะคะแต่ว่ามีเอ่อเข้ามาก็คือ inflow เข้ามาก็คือเข้ามาซื้อทองคำนะคะจากกองทุน อี ที เอฟ เนี่ยเก้าตัน เก้าตันเนี่ยถือว่าสูงเพราะว่า สูงที่สุดเลยนับตั้งแต่เมษายนปีสองพันยี่สิบก็คือตอนที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มันก็เลยประเมินนะคะว่าความต้องการทองคำจากจีนเนี่ยก็ก็ไม่ได้ถือกับกับเลวร้ายมากนะคะเดือนกรกฎาคมเริ่มฟื้นตัว
อืม
ทำไมไตรมาสสองดูลดลงเยอะมากลดลงไปสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จริงๆความต้องการทองคำจากจีนเนี่ยเขาเขาฟื้นตัวเร็วกว่าชาวบ้านเลยคือตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งมากก็เลยอาจจะทำให้ฐานฐานของปีที่แล้วดูค่อนข้างจะสูงนะคะแต่ยอมรับว่าไตรมาสสองของปีนี้นะคะลดลงเมื่อเทียบกับกับไตรมาสหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อืม อืม ค่ะนั่นคือสองปัจจัยที่อาจจะกดดันราคาทองคำคำถามคือว่าลงมาแบบนี้เอ่อเข้าไปซื้อไหมหรือว่ารอได้หรือมีคำแนะนำนักลงทุนยังไงคะ
ค่ะ ยังแนะนำว่าย่อตัวลงมาน่าสนใจในการเข้าซื้อ
อื ม
นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ยังคิดว่าน่าจะยังเข้าไปซื้อเก็งกำไรได้อยู่ดีนะคะแล้วก็ในส่วนของกรอบแนวต้านเก๋ก็จะให้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์นะคะ
อืม
คืออาจจะ trading อย่างนี้ก็ได้ค่ะลงไปประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ก็ซื้อนะคะขายทำกำไรที่
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ ส่วนนักลงทุนทองแท่งเออถ้าอยากให้ต้นทุนต่ำๆก็เอามามาดู หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ก็ได้นะคะซึ่งทองแท่งก็จะให้แนวรับ
อืม
สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท ในส่วนของแนวต้าน สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
โอเคค่ะพี่เก๋วันนี้ขอบคุณมากเลยสำหรับคำแนะนำนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็สองเรื่องที่กดดันราคาทองคำนะคะหนึ่งดอลลาร์สหรัฐที่กลับมาแข็งค่าสองความต้องการบริโภคทองคำจากจีนที่ปรับตัวลดลงด้วยซึ่งจังหวะนี้สามารถซื้อได้ไหมซื้อได้นะคะจับตาดูแถวๆแนวรับบริเวณ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย เอาจริงทองแท่งก็ใกล้ถึงแล้วนะคะส่วนถ้าเป็นสปอตโกก็แถวๆบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์แนวต้านก็คือแนวเดิมเลยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะหรือว่า สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำถ้าจับจังหวะได้เก็งกำไรอาจจะคำเล็กหน่อยค่ะแต่ว่าก็มีหลายรอบให้ได้เก็งกำไรกันได้สำหรับทองคำค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ ที เอ็น เอ็น ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ